มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาจัดทำบุญปีใหม่ท่าเทียบเรือเก่าพัทยาใต้เพื่อความเป็นสิริมงคล มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาร่วมกับผู้ประกอบการบริเวณท่าเทียบเรือเก่าพัทยาใต้ จัดทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยนิมนต์พระสงฆ์จำนวน 49 รูปมาเจริญพระพุทธมนต์มีนายวิเชียร พงษ์ถาวรภิญโญ รองประธานมูลนิธิเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยซึ่งในการนี้นายสุรัตน์ เมฆวรากุลประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบางละมุงเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีดังกล่าว สำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็นจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเนื่องในเทศกาลปีใหม่ 2565 เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการที่อาศัยอยู่บริเวณ พัทยาใต้และพื้นที่ Walking Street โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งพุทธศาสนานั้นนับเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนได้อีกทางหนึ่ง News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน